ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 921 เขานั่งลงแล้วอุ้มหยวนชิงหลิงขึ้นมาในอ้อมแขนวันนี้ลูกสาวของเราเป็นเด็กดีว่าง่ายหรือไม่ วันนี้ไม่งอแงสร้างปัญหาอะไรนักหยวนชิงหลิงพูดด้วยรอยยิ้มขณะลูบท้องของตัวเอง อยู่เหวินเฮาพูดอย่างปลาบปลื้มยินดีว่าอย่างไรก็เป็นลูกสาวละนะรู้จักรักใคร่ห่วงใยท่านแม่ หยวนชิงหลิงยกยิ้มเล็กน้อยจากนั้นก็แสดงสีหน้าโศกเศร้าขึ้นมา เป็นอะไรไปหรือใครทำให้เจ้าไม่มีความสุขอยู่เหวินเฮาหอมแก้มนางไปฟอดใหญ่ ตอนนี้เจ้าหยวนอ้วนขึ้นมาบ้างแล้วมีเนื้อมีหนังขึ้นมาจนแก้มยุ้ยดูนุ่มฟูดูแล้วน่ารักน่าหยิกเป็นที่สุด เรื่องหาเรือนหอให้สวีอีน่าวันนี้ไปดูเรือนมาหลายหลังทั้งเล็กทั้งแพงเลย ก็ให้เขาอยู่ในจวนอ๋องต่อไปก็ได้แล้วไม่ใช่หรือให้เรือนแยกเป็นเอกเทศเขาไปสักหลังอยู่เหวินเฮาเสนอแนะ หยวนชิงหลิงปลายตามองเขาถ้าอย่างนั้นหากวันหน้าลูกสาวของเจ้าจะแต่งงานแล้วลูกเขยจะต้องพาลูกสาวเจ้าไปอาศัยอยู่บ้านของเจ้านาย เจ้าจะยินดีหรือไม่ล่ะ อยู่เหวินเฮาเลิกคิ้วขึ้นเบิกตาโพลงทันทีไปมันใส่หัวไปตายซะเรือนตัวเองสักหลังก็ไม่มีกล้ามาแต่งงานกับลูกสาวของข้าอย่างนั้นหรือ ดังนั้น ทางตระกูลหยวนจะปล่อยให้อาซี่ต้องเนื้อต่ำใจได้อย่างไรล่ะหยวนชิงหลิงถอนหายใจเบาๆแค่คิดไม่ถึงว่าบ้านที่อยู่แถวๆนี้จะมีราคาแพงถึงขนาดนี้เป็นหลักหลายแสนเลยทีเดียว หลายแสนตำลึงสวีอีซื้อไม่ไหวแน่อยู่เหวินเฮาอุ้มนางขึ้นไปบนเตียงอรหันหาตำแหน่งเหมาะๆที่สบายที่สุดเพื่อให้นางเอนหลังนอนลงได้ ขณะที่เขาเอียงหูแนบที่ท้องนางเพื่อฟังการเคลื่อนไหวของลูกสาวที่อยู่ในนั้น ข้าอยากจะซื้อให้เขา เจ้าเงินหลายแสนตำลึงเจ้ายอมตัดใจจ่ายได้จริงๆนะหรืออยู่เหวินเฮาเงยหน้าขึ้นจ้องมองนางด้วยท่าทางตกตะลึง หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าหลักๆเลยก็เพราะอาซี่นั่นล่ะ ข้าหวังว่านางจะได้อยู่ใกล้ข้ามากขึ้นสักหน่อย อยู่เหวินเฮาคิดไปคิดมาก็เริ่มจะเห็นด้วยที่แล้วมาอาซี่อยู่ข้างกายนางมาตลอด พอแต่งงานก็ต้องแยกจากกันไปแบบนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องที่โหดร้ายไปหน่อยนอกจากนี้อาซี่ก็สามารถช่วยงานได้มากจริงๆเพราะนางทั้งฉลาดวรยุทธ์ก็นับว่าดีเขาครุ่นคิดได้อยู่ครู่หนึ่งจึงพูดขึ้นว่าเช่นนั้นก็สร้างเองสักหลังเธอทำไมถึงต้องซื้อเท่านั้นล่ะเป็นความคิดที่เหมาะสมหากจะสร้างเรือนที่ราคาอยู่ที่ราวๆหมื่นตำลึงนะ สร้างเองหรือ พวกเรามีที่ดินเสียที่ไหนกันล่ะ หยวนชิงหลิงมองหน้าเขายิ่งไปกว่านั้น มันต้องอยู่ใกล้จวนของเราไม่ควรไกลจนเกินไป ถ้าห่างออกไปได้สักราวๆ3ช่วงถนนก็ยิ่งเหมาะสมที่สุดเลย ไม่ต้องห่างกัน3ช่วงถนนหรอกที่หลังจวนของพวกเราไม่ใช่ว่ามีที่ดินอยู่ผืนหนึ่งหรอกหรือนั่นเป็นที่ดินของตระกูลเราเองแค่แบ่งออกมาสักส่วนหนึ่งก็สร้างเรือนบนนั้นได้แล้วล่ะ หยวนชิงหลิงดีใจมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้คว้าข้อมือของเขาไว้อย่างรวดเร็วที่ดินด้านหลังจวนผืนนั้นเป็นของพวกเราอย่างนั้นหรือสวรรค์ทำไมเจ้าไม่พูดให้เร็วกว่านี้ล่ะทำไมข้าถึงไม่เคยรู้เลย แต่เดิมที่ดินผืนนี้ข้าตั้งใจว่าจะสร้างเป็นลานฝึกวรยุทธ์แต่ไม่ใช่เพราะว่าภายหลังมันเกิดเรื่องที่เอ่อนั่นล่ะขึ้นมาหรอกหรือสุดท้ายจึงต้องหยุดดำเนินการไป หยวนชิงหลิงมองเขาอย่างคลุมเครือเรื่องที่เอ่อ นั่นล่ะมันคืออะไรกัน เรื่องที่จวนเจ้าหญิงอย่างไรเล่าอยู่เหวินเฮาเบี่ยงหน้าออกไปอีกทาง พวกเราไม่ได้ตกลงกันแล้วหรอกหรือว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นกันน่า หยวนชิงหลิงร้องอ๋อรีบถามขึ้นว่าที่ดินผืนนั้นใหญ่แค่ไหนหรือ ดูเหมือนว่าจะมีราวๆไม่10แปลงก็8แปลงกระมังอยู่เหวินเฮาเองจำไม่ค่อยได้เหมือนกันเจ้าลองไปถามทั้งหยางเถอะเขารู้ว่ามันมีพื้นที่ใหญ่แค่ไหน หยวนชิงหลิงรีบแปลงเป็นหน่วยวัดพื้นที่ในยุคปัจจุบันทันทีที่ดิน1แปลงเท่ากับ666ตารางเมตรและ10แปลงคือ6666ตารางเมตรถ้าใช้ที่ดิน2แปลงมาสร้างเรือน1หลังแปลว่าจะมีที่ดินราวๆ1000ตารางเมตรซึ่งนับว่ามากเพียงพอแล้ว ข้าจะเรียกใต้เท้าทางให้มาจัดการเรื่องนี้ทันที อยู่เหวินเฮาจับมือนางเอียงศีรษะครุ่นคิดไปครู่หนึ่งเจ้าว่าควรทำให้ทางหยางด้วยสักหลังดีหรือไม่อย่างไรที่ดินมันก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะ ดีๆมากเลย เจ้าตัดสินใจเถอะนะหยวนชิงหลิงแก้ปัญหาที่รบกวนใจไปได้เปลาะหนึ่ง ในใจจึงมีความสุขมาก สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ต้องใช้เงินมากจนเกินไปอีกด้วย หยวนชิงหลิงจึงเรียกทางหยางมาทันทีแล้วบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ในตอนท้ายยังบอกด้วยว่าเจ้าไปหาคนมาเริ่มก่อสร้างในทันทีสร้างเรือนสองหลังแต่ละหลังใช้พื้นที่ครอบคลุมราวๆ2แปลง ส่วนข้อกำหนดเงื่อนไขการสร้างให้ขึ้นอยู่กับเจ้าตัดสินใจจะอย่างไรเสียค่าออกเงินไปราวๆ 40,000 ตำลึงก็น่าจะเพียงพอ ทั้งหยางคิดไม่ถึงว่าอยู่เหวินเฮาจะยินดียกที่ดินผืนนี้ให้ในใจเขาคิดอยากจะสร้างลานฝึกวรยุทธ์มาโดยตลอดเมื่อได้ยินหยวนชิงหลิงพูดว่าจะสร้างเรือนขึ้นมาสองแห่งเขาก็อดตกใจไม่ได้ทำไมถึงต้องสร้างสองเรือนหรือพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงพูดด้วยรอยยิ้มสวีอีมีทั้งที ใต้เท้าทางจะไม่มีได้อย่างไรล่ะ ทังหยางจ้องมองหยวนชิงหลิงด้วยความตกตะลึงพระชายรัชทายาทนี่มัน อย่ามัวเอออาอาอยู่เลยหน้าใต้เท้าทางพรุ่งนี้ก็เริ่มได้เลยค่าใช้จ่ายในส่วนการก่อสร้างเพิ่มมากอีกหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะถึงอย่างไรช่วงเวลาก่อสร้างให้แล้วเสร็จมันค่อนข้างเร่งรีบหยวนชิงหลิงพูดจบก็หันหลังเดินเข้าเรือนไป หลังจากเดินออกไปไม่กี่ก้าวเสียงที่แฝงความรู้สึกซาบซึ้งของทังหยางก็ดังขึ้นมาจากข้างหลังกระหม่อมขอขอบพระทัยพระชายารัชทายาทพะยะค่ะ หลังจากแก้ปัญหาเรื่องเรือนหอเสร็จหยวนชิงหลิงก็ไปคุยกับอาซี่ด้วยเช่นกันเพราะเรือนหลังนี้อาซี่จะเป็นคนเข้าไปอยู่ในอนาคต ดังนั้นจึงควรถามความชอบของเจ้าตัวถึงจะถูก หลังจากอาซี่ได้ฟังแล้วก็อายกระมิดกระเมี้ยนไปครู่หนึ่งค่อยแอบเข้ามากระซิบที่ข้างหูของหยวนชิงหลิงว่าถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าแค่พลิกตัวข้ามกำแพงข้าก็สามารถเข้ามาที่นี่ได้แล้วไม่ใช่หรือดีเหลือเกินข้ายังกลัวอยู่ว่าหลังจากแต่งงานแล้วข้าจะต้องออกจากจวนนี้ไปไม่พูดแล้วดีกว่าข้าจะกลับไปบ้านแม่สักครั้งก่อน พูดจบก็ยิ้มแล้ววิ่งหนีไปทันที หยวนชิงหลิงมองดูเงาร่างของนางพลางหัวเราะ ดีจริงๆตอนนี้นางถึงกับพูดคำว่าบ้านแม่แล้ว นางหันหน้ากลับไป อยู่เหวินเฮายืนตระหง่านอยู่หน้าระเบียงเรือนร่างกำยำสูงเพรียวใบหน้าหล่อเหลาดังหยกสลักในตาคมเข้มอ้าแขนยาวออกกว้างพลางเดินเข้ามาหานาง จากนั้นก็รวบตัวนางเข้าไปกอดไว้ในอ้อมแขนเจ้าหยวนจวนของเราเริ่มมีบรรยากาศของคำว่าบ้านมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ หยวนชิงหลิงเงยหน้าขึ้นมองหน้าตาอันหล่อเหลาของเขาในครั้งแรกที่รู้จักกันเขาเย่อหยิ่งจองหองเป็นจอมเผด็จการชอบวางอำนาจทั้งยังอวดดี แต่ก็อ่อนเยาว์มีสติปัญญาเฉียบแหลมแต่ตอนนี้เขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นอีกคนกลายเป็นผู้ชายที่ตรงไปตรงมาและไม่ย่อท้อสามารถอดทนอยู่กับนางได้ทั้งวันสามารถเป็นที่กำบังนางจากลมฝนที่พัดโหมกระหน่ำเมื่ออยู่ในอ้อมแขนของเขานางจะรู้สึกว่าลมฝนรุนแรงที่พัดอยู่ข้างนอกเหล่านั้นไม่เกี่ยวอะไรกับนางทั้งสิ้นโลกทั้งใบก็มั่นคงปลอดภัยไม่มีอะไรให้ต้องกังวล เจ้าห้าข้าอยากเห็นเจ้ารำกระบี่จู่ๆหยวนชิงหลิงก็พูดขึ้นมาอย่างกระทันหัน เขายิ้มอย่างผ่อนคลายชักกระบี่ยาวออกมาจากฝักเงาร่างในชุดสีขาวเหินลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าห่อเหินไปตามกระบี่ที่ล่องลอยในอากาศดุจดั่งนกกระเรียนขาวพิสุทธิ์ที่เหินบินอย่างอิสระ จากนั้นก็หมุนกระบี่ชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่ได้รู้เลยว่าเป็นท่วงท่าที่หล่อเหลางามสง่าจนทำคนใจเต้นขนาดไหน หยวนชิงหลิงยังยืนนิ่งอยู่หน้าระเบียงทางเดินมองค้างไปที่เงาร่างที่เหินบินไร่รำในรัศมีกระบี่อันดุดันเสื้อคลุมสีขาวพลิ้วสะบัดไปตามสายลมเหงื่อบางๆซึมเข้าไปในเสื้อจนเห็นเรือนร่างกำยำชัดเจนร่างสูงหันหลังกลับมาพลางเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย บวกกับมุมปากที่เผยอเป็นรอยยิ้มจางๆที่เหมือนกำลังหลอกล่อให้หลงไหลในมนต์เสน่ห์ทำเอาหยวนชิงหลิงจ้องมองจนตาค้างเหมือนตกอยู่ในภวังค์ไม่อาจถอนสายตาไปจากเงาร่างนั้นได้ ในใจนางเต็มไปด้วยความรู้สึกอันเต็มตื้นคนคนนี้เป็นผู้ชายของนางเป็นผู้ชายที่นางจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมหัวจมท้ายไปตลอดชีวิต หัวใจของนางกระวนกระวายใจเต้นระรัวรอจนเขาเก็บกระบี่กลับมา นางก็เป็นฝ่ายเข้าไปจับมือเขาแล้วพูดด้วยสีหน้าท่าทางที่แสดงออกว่ารักใคร่ไปเถอะ พวกเราไปนอนได้แล้ว อยู่เหวินเฮาบรรจงจูบนางอย่างอ่อนโยนคืนนั้นเขารู้สึกถึงความกระตือรือร้นที่นางเป็นฝ่ายเริ่มในแบบที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาก่อน เขาตัดสินใจได้ทันทีว่าหลังจากนี้ไป เขาจะรำกระบี่ให้เจ้าหยวนดูทุกคืน เนื่องจากคืนนี้หยวนชิงหลิงเข้านอนเร็วหลังจากที่แม่นมาชีกับสวีอีกลับมาพวกเขาจึงไม่ได้รายงานสถานการณ์ใดๆก่อนทำได้แค่รอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าตื่นมาค่อยว่ากัน แม่นมาชีพูดเกลี้ยกล่อมสวีอีว่า เจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะเรื่องนี้อย่างไรก็ต้องมีทางแก้ไขได้เสมอ จากนี้ไปบ้านหลังนั้นเจ้าก็อย่ากลับไปอีกเลยนะ ตัดขาดความสัมพันธ์ไปเสียเถอะไม่ว่าใครต่างก็ไม่มีความเป็นคนเอาเสียเลย สวีอีก้มหน้าเพื่อซ่อนรอยฝ่ามือที่ประทับบนใบหน้าพยายามอ้าปากพูดอยากช่วยแก้ต่างให้พ่อของเขาสักประโยคแต่เขาไม่มีอะไรดีๆจะพูดออกมาได้เลย จึงทำได้เพียงพยักหน้าน้อยๆเอ่ยขอบคุณประโยคหนึ่งแล้วเดินกลับห้องไป สวีอีนอนไม่หลับทั้งคืนได้แต่พลิกตัวไปมาบนที่นอนทำอย่างไรก็นอนไม่หลับคำพูดเหล่านั้นก้องอยู่ในหัวของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขากำผ้าห่มไว้อย่างขมขื่นที่ผ่านมาในใจเขามีความหวังมาโดยตลอด แต่เมื่อมาถึง เวลานี้เขาถึงค่อยเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เรียกว่าความหวังคำนี้มันไม่ควรจะมีอยู่มาตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อนอนไม่หลับเขาจึงถือไหเหล้าขึ้นไปบนหลังคานอนลงบนนั้นแล้วมองดูดวงจันทร์น้ำตาหยดหนึ่งรินไหลจากปลายหางตาอย่างเงียบงันเขาจึงยกมือไปเช็ดออกแบบลวกๆยกไหเหล้าขึ้นดื่มรวดเดียวอึกใหญ่แล้วยิ้มให้กับดวงจันทร์รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่นชอกช้ำช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่922แม่นมาชีเองก็นอนไม่ค่อยหลับตลอดทั้งคืนเช่นกันพอเช้าวันรุ่งขึ้น นางก็รีบมาทำหน้าที่รับใช้อยู่เหวินเฮามีรายงานราชการเช้าราวๆยามสี่ก็ต้องรีบออกไปแล้วแต่เพราะถ้าปกติอยู่เหวินเฮามีรายงานราชการเช้าหยวนชิงหลิงก็ต้องตื่นเช้าไปด้วยเช่นกัน ดังนั้นเมื่อแม่นมาชีมาถึงหยวนชิงหลิงก็อ่านหนังสืออยู่ในห้องแล้ว เป็นอย่างไรบ้างหยวนชิงหลิงเห็นสีหน้าบูดบึ้งของนางจึงรู้ว่าเมื่อคืนนี้เรื่องราวคงจะไม่เป็นไปดั่งที่หวังสีหน้าจึงเริ่มหนักอึ้งจมดิ่ง แม่นมาชีทำชาพุทราแดงให้หยวนชิงหลิงถ้วยหนึ่งนำไปวางลงบนโต๊ะน้ำชาหน้าเตียงอรหันต์แล้วถอนหายใจพระชายารัชทายาทเรื่องนี้คงต้องขอท่านออกหน้าด้วยตนเองแล้วล่ะเพคะ เมื่อวานข้าน้อยกับสวีอีไปที่นั่นกันอีกครั้งใต้เท้าสวียิ่งไม่ฟังเหตุผลยิ่งกว่าเดิมอีกพูดใส่หน้าเขาตรงๆเลยว่าอย่าทำเรื่องขายหน้าต่อคนคนนี้ให้อยู่กับความเป็นจริง ตัวเขาเองไม่มีทางตกลงที่จะไปสู่ขอให้แน่เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องที่ว่าอาจจะต้องอับอายขายหน้าต่อเพื่อนร่วมงานเขายังบอกอีกว่าทางตระกูลหยวนจะไม่แค่ไม่ยอมตอบรับแต่ยังจะหาเรื่องให้เขาต้องขายหน้าบอกว่าเขาพยายามจะปีนป่ายกิ่งสูงพูดได้ว่าใช้วาจาที่ไม่น่าฟังอย่างยิ่งแล้วก็ยังตีสวีอีด้วยเพคะ นี่มันคนแบบไหนกันทันทีที่หยวนชิงหลิงได้ยินดังนั้นก็ยังโกรธด้วยแล้วจะร้ายหรือดีเขาก็ควรจะลองพยายามเพื่อความสุขของลูกชายดูสักครั้งสิ ลองดูสักครั้งเขากลัวแค่จะต้องอับอายขายหน้าข้าน้อยก็บอกเขาไปแล้วว่าแม่นางอาซี่ได้พบหน้าก้าตากับสวีอีในจวนนี้ทั้งกลางวันกลางคืน มีความรักใคร่ผูกพันต่อกันและกัน เขาบอกว่าอาซี่ก็คืออาซี่ตระกูลหยวนก็คือตระกูลหยวน ยังบอกอีกว่าถ้าเขากล้าเสนอหน้าไปสู่ขอจนไปทำให้ตระกูลหยวนขุ่นเคืองใจแล้วตระกูลหยวนเกิดแค้นขึ้นมาคิดจะแก้แค้นล้างอายจนส่งผลกระทบต่อการสอบเป็นขุนนางของคุณชายรองเขาจะตัดสัมพันธ์พ่อ ลูกกับสวีอีเพคะ ตระกูลหยวนจะแก้แค้นนี่สมองเขามีปัญหาหรือไรถึงคิดไปว่าตระกูลหยวนจะคิดแก้แค้นหากตระกูลหยวนไม่เห็นด้วย การแต่งงานส่วนใหญ่ก็คงไม่อาจสำเร็จได้ นี่เขามองว่าฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนเป็นคนอย่างไรกันถึงได้คิดจะแก้แค้นเขาหน้าหยวนชิงหลิงถึงกับพูดไม่ออกอย่างถึงขีดสุด โครงสร้างทางสมองของใต้เท้าสวีนี่มันเป็นอย่างไรกันแน่นะ แม่นมาชีก็มีสีหน้าเศร้าโศกมากเช่นกันสวีอีอารมณ์เศร้าหมองมากเพคะ ได้ยินมาว่าเมื่อคืนเขาขึ้นไปนอนบนหลังคาทั้งคืน โชคยังดีที่เมื่อคืนอาซี่กลับบ้านไปก่อนจึงไม่ได้มาเห็นเขาในสภาพทรุดโทรมเช่นนี้ หยวนชิงหลิงพูดอย่างเย็นชาว่าส่งเทียบเชิญไปที่ตระกูลหยวน ในเมื่อตระกูลสวีไม่คิดจะสนใจเรื่องนี้ข้าจะเป็นคนจัดการเองเดิมทีข้าก็แค่คิดว่าจะให้เกียรติพวกเขาในฐานะพ่อกับแม่ของสวีอีให้พวกเขาออกหน้าไปจัดการเรื่องนี้ ในอนาคตก็ยังสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ได้ดงเป็นญาติกันกับตระกูลหยวนต่อไปได้ช่างเถอะคนที่จะให้หน้ากลับไม่อยากได้หน้านี้ไว้แม่นมเจ้าไปส่งจดหมายถึงพระชายาซุน ขอให้นางไปทำหน้าที่แม่สื่อช่วยเจรจาการแต่งงานนี้กับข้าหน่อย เรียกคนมาช่วยแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวีอีด้วยจะได้พาเขาไปด้วยกันเลยต้องให้ตระกูลหยวนได้เจอหน้าเขาเสียก่อนจึงจะสามารถพูดคุยกันได้ถึงแม้ว่าจะเคยเจอหน้าเขามาก่อนก็จริงแต่ก็ไม่แน่ว่าตระกูลหยวนจะจำเขาได้ หยวนชิงหลิงไม่เคยเป็นแม่สื่อ ดังนั้นจึงไม่ค่อยเข้าใจกฎของที่นี่จึงไปขอให้แม่นมสี่ช่วยชี้แนะส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่ามองในพื้นเพตระกูลฝั่งชายหน้าที่การงานสมบัติพัสถานที่จะใช้เลี้ยงดูภรรยา ถ้ามองในแง่มุมเรื่องครอบครัวและพรสวรรค์สวีอีไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยแต่เขามีข้อดีที่จะชนะใจคนได้คือความซื่อสัตย์ภักดีนั่นสามารถเป็นผลดีต่ออาซี่อย่างมาก นางเรียกสวีอีมาทันที แล้วกำชับกำชาครั้งแล้วครั้งเล่าว่าอย่าได้หลุดแสดงท่าทางโง่เขลาเหมือนเมื่อก่อนออกมาเด็ดขาดถ้าพวกเขาถามอะไรก็ตอบแค่สิ่งที่พวกเขาถามเท่านั้นอย่ารีบชิงตอบเพราะการรีบชิงตอบของเขามักจะเป็นการแสดงสติปัญญาอันทึ่มทึกของตัวเองออกมาทุกครั้ง สวีอีรู้สึกประหม่ามากตั้งอกตั้งใจเลือกเสื้อผ้าไปหลายชุดสุดท้ายก็รู้สึกว่าเขาสวมชุดราชการเป็นสิ่งหล่อเหลาน่ามองที่สุดแล้ว หยวนชิงหลิงแนบตัวอยู่ข้างประตูถอนหายใจเฮือก เจ้าไม่ได้จะไปรายงานราชการเช้านะแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานของราชการเลือกชุดที่มันสบายๆกว่านี้สิ นางเปิดดูตู้เสื้อผ้าของสวีอีด้วยตัวเองพบว่าเสื้อผ้าของเขามีเพียงไม่กี่ชุดไม่ใช่สีดำก็เป็นสีขาวกับชุดสีเขียวที่ดูลำลองมากๆอีกชุดช่างบ่งบอกถึงความโศกเศร้าเหี่ยวเฉาของหนุ่มโสดเสียจริง หยวนชิงหลิงหันกลับมาแล้วสั่งว่าเขาสูงพอๆกับเจ้าห้าลู่หยาไปเอาชุดผ้าต่วนทอลายเมฆสีขาวหยกขององค์ชายรัชทายาทมา หาชุดนั้นรัชทายาททรงเพิ่งตัดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิเองนะเพคะลู่หยาตกใจจนผงะรัชทายาททรงพิสมัยชุดนั้นมากนับตั้งแต่แต่งงานมาเขาก็ไม่ค่อยตัดเสื้อผ้าใหม่มากนัก ดังนั้นตอนที่เขาได้ผ้าชิ้นนั้นมาเขาจึงดีใจจนเหมือนเด็กเล็กๆเลยทีเดียว หลังจากนี้ค่อยตัดให้เขาอีก2ชุด นอกจากนี้สวีอีก็ยืมใส่แค่วันนี้วันเดียวกลับมาค่อยคืนให้เขาก็ได้แล้วนี่หยวนชิงหลิงพูด ลู่หยาจึงค้อมกายรับคำสั่งรีบไปหยิบชุดนั้นมาแล้วเรียกให้สวีอีรีบเปลี่ยน ไม่พูดไม่ได้จริงๆว่าคำพูดที่คนโบราณพูดกันว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนั้นเป็นความจริงอย่างที่สุด สิ่งประดับประดาที่หรูหรา ช่วยเสริมลักษณะของคนคนหนึ่งให้ดูสูงส่งมีฐานะได้แค่จัดการตัดแต่งคิ้วหนาๆของเขาหน่อยแสดงท่วงท่าที่ดูสุขุมเยือกเย็นเส้นโครงบนใบหน้าของเขาก็ยังดูสมชายใบหน้าหล่อเหลาเหมือนหยกสลัก เรียกได้ว่าเป็นคนที่หล่อเหลาไม่ธรรมดาคนหนึ่งเช่นกันถ้าจะบอกว่าเขาเป็นคุณชายของตระกูลผู้รากมากดีที่ไหนสักแห่งก็ฟังดูไม่เกินความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย สวีอีหมุนตัวไปมาอยู่หน้ากระจกทองแดงรู้สึกว่าช่างดูดีอะไรขนาดนี้เขาอดยิ้มให้ตัวเองไม่ได้ช่างหล่อเหลาดูดีเหลือเกิน หยวนชิงหลิงมองไปที่ฟันหล่อๆของเขาถึงกับหน้าดำทะมึนเกือบพูดไม่ออกเลยทีเดียววันนี้พยายามอย่ายิ้มให้เห็นฟันจะดีกว่าลองยิ้มแบบนุ่มนวลแบบยกยิ้มจางๆก็พอนะ สวีอีกโดดที่หน้าอกตัวเองพระชายารัชทายาทข้าตื่นเต้นกังวลใจเหลือเกินแล้วพะยะค่ะ ทำศึกยังไม่กังวลเลย แค่นี้มีอะไรให้ต้องกังวลกันล่ะหยวนชิงหลิงยิ้มพลางพูดปลอบใจเมื่อเห็นรอยนิ้วมือจางๆที่ยังทิ้งร่องรอยอยู่บนใบหน้าของเขา นางจึงย้ายสายตาออกไปในใจรู้สึกเศร้าขึ้นมาเล็กน้อย ดูเหมือนว่าสวีอีจะลืมเรื่องที่ทำให้ไม่มีความสุขเมื่อคืนนี้ไปหมดแล้วในใจเฝ้าคิดถึงแต่เหตุการณ์สำคัญในชีวิต ที่วันนี้จะไปทำการสู่ขอหญิงสาวมาแต่งงาน สำหรับเขาคนพวกนั้นกับเรื่องราวเหล่านั้นในบ้านเขาเป็นสิ่งที่ตนเองชินชาไปแล้วไม่ว่าเขาจะโดนโจมตีหนักหนากว่านี้อีกสักแค่ไหนเขาก็สามารถปรับตัวรับมือกับมันได้อย่างรวดเร็วไม่แพ้กัน นี่คือข้อดีของการเป็นคนมองโลกในแง่ดี เมื่อพระชายาซุนกับหลงเยเว่มาถึงได้เห็นรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาของสวีอีก็รู้สึกเหมือนว่าแต่ก่อนนี้พลาดของดีไปไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าแค่ปรับรูปลักษณ์เพียงเล็กน้อยจะถึงกับเปลี่ยนเป็นคุณชายที่หล่อเหลาหน้ามองได้ถึงขนาดนี้ พูดจนสวีอีที่เดิมทีเอาแต่ยิ้มอย่างโง่เขลาซื่อบื้อเกิดความมั่นใจขึ้นมาในแววตาคู่นั้นได้ หยวนชิงหลิงหันไปมองหลงเยเว่ยิ้มแล้วพูดว่าทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ด้วยล่ะมีนัดกับพี่สะใภ้รองอย่างนั้นหรือ หลงเยเว่ตอบว่าไม่ใช่พอดีข้ามีเรื่องจะมาบอกเจ้า บังเอิญได้พบกับพี่สะใภ้รองที่ด้านนอก ถึงได้รู้ว่าวันนี้สวีอีจะไปเจรจาสู่ขอเจ้าสาว จะพูดเรื่องอะไรหรือหยวนชิงหลิงถาม หลงเยเว่กดปิ่นปักผมของนางกลับไปที่ห้องของเจ้า แล้วเอาปิ่นมาให้ข้ายืมสักด้ามเถอะวันนี้ข้ารีบร้อนออกมา จึงเลือกปิ่นได้ไม่ค่อยเข้ากับชุดเท่าไหร่นัก หยวนชิงหลิงรู้ว่านางอยากหาโอกาสออกไปคุยกันตามลำพังจึงพูดว่าได้ข้าไม่มีอะไรอื่นมากมายแต่มีปิ่นปักผมไม่น้อย เจ้าไปเลือกที่ห้องของข้าเอาเถอะ หลังจากออกไปแล้วหลงเยเว่ก็พูดขึ้นว่ามีคนจับตามองจวนอ๋องชุนแล้ว รวดเร็วถึงขนาดนี้เชียวหยวนชิงหลิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากจวนอ๋องชุนแล้วยังมีจวนอ๋องหวยจวนอ๋องชินลุ่ยจวนตระกูลหยวนล้วนมีคนแอบจับตามองอย่างลับๆหรือพูดอีกในหนึ่งคือทุกคนที่เข้าวังไปพร้อมกับเจ้าเมื่อวันนั้นต่างถูกจับตามองทั้งสิ้น เมื่อได้ยินเรื่องนี้หยวนชิงหลิงพลันขมวดคิ้วมุ่นถ้าพูดตามนี้ที่จริงแล้วคนในเจียงเป่ยรู้จักแม่นมฉินมานานแล้ว แต่เพราะนางอยู่ในวังหลังเข้าไปไม่ได้ อีกทั้งพวกเขาก็รู้ด้วยว่าในเมื่อตอนนี้สามารถหาทางดึงนางออกจากวังมาได้ ก็เพราะลูกสาวของอ๋องหนานเจียง ดังนั้น จึงต้องตามหาลูกสาวของอ๋องหนานเจียงโดยสืบสาวจากตัวนาง เจ้าห้ารู้เรื่องนี้แล้วหรือไม่ เขามีรายการราชการเช้า ตอนนี้ข่าวเรื่องสำนักเหลิงหลังกับสำนักเหมยแดงร่วมมือกันถือเป็นข่าวที่ได้มาโดยตรงข้ารีบมาบอกเจ้าก่อน หลังจากนี้จะมีคนไปบอกเขาเอง เข้าใจแล้วเจ้าช่วยจับตาดูหน่อยล่ะ พวกนั้นคงจะยังไม่ลงมือกับแม่นมาฉินในตอนนี้เพราะพวกนั้นยังต้องอาศัยนางเพื่อล่อให้มันปรากฏตัวหยวนชิงหลิงกล่าวสำทับ วางใจเถอะถ้าครั้งนี้พวกมันมา ก็จะกลายเป็นการจับตะภาพในไหเท่านั้นล่ะหลงเยเว่แค่นเสียงเย็นชาเป็นสำนวนที่หมายถึงการจับได้ง่ายๆเพราะหนีไปไหนไม่ได้คล้ายสำนวนไทยที่ว่าหมูในอวย หยวนชิงหลิงยิ้มดีเช่นนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากช่วงว่างนี้อันดับแรกคือจัดการเรื่องสำคัญของสวีอีให้แน่ชัดก่อนข้าตั้งตารอที่จะได้จัดงานมงคลเหลือเกินแล้วดีไปกันเถิดตระกูลหยวนเห็นสวีอีก็ไม่รู้ว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรข้าแทบอดใจรอดูไม่ไหวแล้วหลงเยเว่มีนิสัยหนึ่งที่ซึมลึกจนเข้ากระดูกคือนิสัยที่กลัวว่าใต้หล้านี้จะไม่วุ่นวายโกลาหลทั้งยังชื่นชอบเรื่องซุบซิบนินทาเป็นพิเศษ หลังจากหยุดชะงักไปครู่หนึ่งนางก็ยิ้มแล้วพูดว่าแต่เจ้าหนูสวีอีคนนี้ก็ทำให้คนตกตะลึงได้เหลือเกินแล้วข้ายังนึกว่าเขากับหมันเอ๋อจะต้องตาชอบพอกันได้แน่ แต่คิดไม่ถึงว่าเขากลับไปต้องตาอาซี่เข้าแต่จริงเท็จเช่นไรใจเราย่อมรู้ดี ตอนนี้ข้าเองก็ค่อนข้างชื่นชมสวีอีขึ้นมาบ้างแล้วล่ะคนเราสมควรไล่ตามความสุขของตัวเองไม่ว่าอีกฝ่ายจะมีฐานะอะไรก็ตามหากใจชอบก็แค่ไล่ตามไปข้าในตอนนั้นก็ฉกฉวยโอกาสเช่นนี้เหมือนกัน ในตอนนั้น หยวนชิงหลิงจับมือนางแล้วพูดอย่างกระตือรือร้นว่าจริงหรือชื่นชมก็ดีแล้วมาเถอะ เรามาคุยกันเรื่องเรือนของสวีอีกันดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ